สิบโมง สิบโมง สิบโมงเจ็ดนาที พอดีแล้วเวลาปกติ มันต้องมองมองที่เส้นชัยนะ จะให้ยุ่งขนาดไหนถ้า เส้นชัยตรงเวลาเป๊ะก็ใช้ได้ เพราะว่าเส้นชัยมันอยู่ที่สี่โมง วันพฤหัส เส้นชัยอยู่ที่สี่โมงวันพระ วันสำคัญก็เส้นชัยอยู่ที่สี่โมง วันนี้เลยมาเจ็ดนาที ก็ถือว่าไม่เสียหาย ไม่เสียหาย อุดมสมบูรณ์ เห็นอาหารการกินแล้ว ไม่รู้จะกินอะไร <laughs> นี่นะเขาเรียกว่าไม่อดไม่อยากเหลือกินเหลือใช้
สาธุ
เออ วันละมีใครอะ
หลวงพ่อค่ะ
ฮะ
เราจะมีหลวงพ่อ
วันนี้วันอะไร
เรามีในหลวง
วันละมีพ่อ
พ่อหลวง
คนเราถ้าไม่มีพ่อนี่ มันจะหากินที่ไหนได้ใช่ไหม มันต้องมีพ่อ มีแต่แม่ก็ยังใช้ไม่ได้มีแต่พ่อก็ใช้ไม่ได้ก็ทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ แต่ว่ามารวมเรียกว่าวันพ่อ แต่ทุกวันนี้เขาเรียกวันอะไร
วันพ่อแห่งชาติ
ใช่หรือเขามีชื่ออยู่นะ วันวัน วันแผ่นดินโลกปุ่นไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ไม่ใช่วันพ่อธรรมดาเนี่ย วันแผ่นดินโลก ไม่ใช่พ่อธรรมดาเนี่ยพ่อของโลก พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นนาถะของโลก โลกนาถะพระพุทธเจ้าเป็นนาถะของโลก ฉะนั้น ผู้ที่มีแนวคิดมีภูมิปัญญามีความสามารถ ที่ทำอะไรให้เป็นแบบอย่าง กับโลก ที่โลกเขายังคิดไม่ได้คิดไม่เป็น เลยเรียก บุคคลนั้นว่าเป็นพ่อ เป็นพ่อ ไปดูความคิดของพระพุทธเจ้า หาใครคิดเหมือนพระพุทธเจ้านี่ยาก แต่ไปดูความคิดของ ผู้เป็นประมุขของประเทศท่านมีความคิดที่หาผู้ มีความคิดเสมอเหมือนท่านยาก <coughs> คนมีพ่อนี่อบอุ่นนะ ถ้าแม่ไม่มีพ่อเอ้ยลูกไม่มีพ่อนี่ไม่อบอุ่นแต่ลูกมีพ่อรู้สึกอบอุ่น อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเหมือนกับมี บารมี คุ้มครองป้องกัน แต่นั้นว่าเรายกย่องพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าที่ท่านสวรรคตไปแล้วนี่ แต่ก่อนนั้น จะเข้าเฝ้าจะต้องลงชื่อ ต้องทำประวัติ ทำรายงานสืบประวัติก่อน ว่าจะไปทำอะไรมีจุดประสงค์อย่างไร หรือจะรอ รับเสด็จก็ต้องรอท่านเสด็จมา หรือหา รูปแบบในการที่จะเข้าไปใกล้ อันนั้นนั้นเมื่อครั้งพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ แต่ปัจจุบันพระองค์สวรรคตแล้วจากสมมุติเทพ กลายเป็น อุปปัตติเทพ เทวเทวดาเนี่ยมีอยู่สามประเภทนะ ประเภทที่หนึ่งเรียกว่า สมมุติเทพก็หมายถึง เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ประเภทที่สองคืออุปปัตติเทพ แปลว่าเทวดาผู้เกิดขึ้นเอง ไม่มีพ่อไม่มีแม่เกิดขึ้นเอง เรียกว่าเทวดา โดยปกติ ตั้งแต่สวรรค์อยู่บนสวรรค์ อันที่สาม <coughs> วิสุทธิเทพ แปลว่าพระอรหันต์หมายถึงว่าเป็นเทวดาผู้หมดจดบริสุทธิ์ก็เรียกว่าเทวดาเหมือนกันแต่เป็นเทวดาผู้หมดจด <coughs> วิเรียกว่าวิสุทธิ ไม่มีกิเลสอยู่เหนือเทวดาอีก ฉะนั้นฉะนั้นอุปปัตติเทพ จากสมมุติเทพไปเป็นอุปปัตติเทพ อุปปัตติเทพนี่มีเครือข่ายกว้างมากกว่าสมมุติเทพนะ สมมุติเทพนี่มีเครือข่ายเฉพาะ แต่พอเป็นอุปปัตติเทพนี่เครือข่ายนี่ทั่วจักรวาลเลย ฉะนั้นจะสื่อกับอุปปัตติเทพนี่อยู่ตรงไหนก็สื่อได้ นึกถึงตรงไหนก็ได้จะเข้าเฝ้าเมื่อไหร่ก็ได้ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็เข้าเฝ้าได้ นี่อันนี้คือ อุปปัตติเทพ นั้นเทวดานี่ อยู่ทั่วไป มีบารมีครอบคลุมนั้นเราระลึกถึงเหมือนเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงตรงไหนก็ได้ ระลึกถึง ผู้ที่ท่านล่วงลับไปแล้วระลึกถึงตรงไหนก็ถึงหมด ฉะนั้นบารมีของท่านนี่เรา จะอาราธนาเราจะขอ ก็ขึ้นอยู่กับ ข้อประพฤติปฏิบัติของเรา ได้ ขอได้เลยเข้าเฝ้าได้เลยดึกดื่นเที่ยงคืนตื่นขึ้นมาก็ เข้าเฝ้าได้ นี่คือคือคือปกติของอุปปัตติเทพฉะนั้นกว้างขวาง เหมือนกับ ถ้าเป็นสื่อก็เรียกว่าสื่อระดับระดับระดับดาวเทียมนั่นนะไม่ใช่ระดับเสาอากาศธรรมดานะ นั้นวันนี้เป็นวันพ่อ วันแผ่นดินโลกเราก็มาทำบุญกัน บุญกุศลที่ เราทำนี่ก็บูชานะ ท่านใช้คำว่าบูชาจะเรียกว่าอุทิศให้ก็ได้แต่ว่าบูชาคำว่าบูชาแปลว่าความนับถือ นับถือว่าท่านเป็นผู้เป็นคนดี นะบูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง บูชาคนดี หมายถึงการทำสิ่งที่ดีๆ ในโอกาสสำคัญสำคัญแต่เรียกว่าให้ความนับถือให้ความยำเกรง ให้ความชอบใจ เพราะถือว่าวันนี้เป็นวันที่เกี่ยวเนื่องกับผู้ที่เรารักเราเคารพ เราก็ทำดีบูชา จะให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา หรือ นั่ง ปฏิประพฤติวัดปฏิบัติธรรมแบบไหนก็แล้วแต่ ขอให้เป็นความดีสามารถที่จะทำบูชาท่านได้ แปลว่าบูชาคนดีก็ต้องทำดีบูชาใช่ไหม แต่บูชาคนไม่ดีเขาก็เอา หมูเอาหมาเอาเป็ดเอาไก่มาฆ่า เพื่อเอาเลือดเอาเนื้อบูชานี่เขาเรียกบูชาคนชั่ว ไม่ใช่บูชาคนดีแต่บูชาคนดีต้องประพฤติปฏิบัติ ในศีลในธรรมบูชา แต่นี่เรียกว่าการนับถือบูชา ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องจุดธูปเทียนดอกไม้บูชาอย่างเดียว ทำดีบูชาก็เรียกเป็นปฏิบัติบูชา ท่านสอนเราดียังไงก็ทำตามนั้น สิ่งไหนที่ท่านชอบเราก็ทำตามนั้นว่าท่านชอบของดีชอบความดี เราก็ทำดีเพื่อบูชาท่าน เหมือนพุทธเจ้าชอบคนดี ติเตียนคนไม่ดี ตำหนิคนไม่ดีแล้วก็ไม่อยากให้พุทธเจ้าติเตียนแล้วก็ทำดีเพื่อพุทธเจ้าทรงโปรด อันนี้แหละคือวิธีบูชา ก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญในวันนี้ นะขอให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตทุกคนนะ ตั้งใจรับพรนะ